จารึกศิลาแห่งอัฟกานิสถานตะวันออกนี้มันก็เป็นเครื่องยืนยันถึงความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนาที่ยังคงส่องประกายแม้กาลเวลานั้นจะผ่านพ้นไปบทสวดนะโมโอพุทโธนะโมโอธัมโมนะโมโอสังโฆ ก็ยังคงเป็นถ้อยคำสรรเสริญบูชาแด่พระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ถ้อยคำเหล่านี้เองก็ยังคงก้องอยู่ในใจของผู้คนรุ่นแล้วรุ่นเล่าบทสวดอันเป็นมงคลนี้มันก็ไม่ได้ถูกจารึกไว้ในภาษาสันสกฤตหรือบาลีที่เป็นภาษาสำคัญแห่งพุทธศาสนาแต่ว่ากลับเป็นภาษากรีกแบบเฮเลนิสติกที่มีรากฐานมาจากอักษรกรีกโบราณการผสมผสานทางวัฒนธรรมแบบนี้มันก็เป็นผลมาจากการทำสงครามของอเล็กซานเดอร์มหาราชกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งมาซิโดเนียผู้เผยแผ่ขยายอำนาจจากกรีซไปจนถึงลุ่มแม่น้ำสินธุการพิชิตดินแดนของพระองค์นั้นก็นำมาซึ่งการเผยแผ่วัฒนธรรมกรีกทั้งภาษาปรัชญาและวิถีชีวิตแบบกรีกไปทั่วทุกหนแห่งที่พระองค์ทรงยึดครองการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างกรีกโบราณกับดินแดนตะวันออกไกลนั้นมันก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่การที่กรีกได้นำวัฒนธรรมของตัวเองเข้ามาเผยแพร่เท่านั้นแต่ยังเป็นการนำพุทธศาสนาซึ่งมีอายุมากกว่ายุคของอเล็กซานเดอร์มหาราชราว150 ปีก่อนคริสตกาลได้เผยแผ่เข้ามาในภูมิภาคแถบนี้ด้วยเช่นกันเลยก่อให้เกิดการผสมผสานทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจและเป็นเอกลักษณ์ซึ่งบางครั้งก็ถูกขนานนามว่าพุทธศาสนากรีกหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีต่างๆนั้นก็ได้เผยให้เห็นถึงการติดต่อค้าขายและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างชาวกรีกโบราณกับดินแดนที่ปัจจุบันก็คืออัฟกานิสถาน ปากีสถาน และทางตะวันตกเฉียงเหนือของอินเดียมาตั้งแต่ช่วง 500 ปีก่อนคริสตกาลถ้าให้พูดง่ายๆก็คือในสมัยพระพุทธเจ้าหรือพุทธกาลนั้นก็ได้มีหลักฐานที่ปรากฏออกมาแล้วว่าพวกเขาได้มีการติดต่อสื่อสารค้าขายกันจริงๆในระหว่างวัฒนธรรมแม้แต่เฮโรโดทัสเองก็ยังได้บันทึกเรื่องราวของการเดินทางสำรวจดินแดนแถบลุ่มแม่น้ำสินธุและทะเลสกายแลกของอาหรับนอกจากนี้ก็ยังมีการค้นพบเหรียญกรีกโบราณจำนวนมากในภูมิภาคแถบนี้ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงความสัมพันธ์และการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและเมื่อกองทัพของอเล็กซานเดอร์มหาราชนั้นยกทัพไปที่แห่งใดแล้วล่ะก็มันก็เหมือนกับเป็นสัญญาณให้กับชาวกรีกจำนวนมากจากแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออกหลั่งไหลอพยพเข้ามาในเมืองใหม่ๆมากยิ่งขึ้นเมืองเหล่านั้นก็จะถูกคละคลุ้งไปด้วยกลิ่นอายของวัฒนธรรมกรีกโบราณผุดขึ้นมาราวกับดอกเห็ดบางที่นั้นก็ตั้งชื่อตามสถานที่ที่คุ้นเคยกันบางที่ก็ตั้งเป็นเกียรติแก่ท่านอเล็กซานเดอร์ผู้เกรียงไกรจนเกิดเป็นชื่อเมืองอย่างแอนติออกอเล็กซานเดรียหรือชื่ออื่นที่เรานั้นก็รู้จักกันดี แม้แต่ในดินแดนที่ห่างไกลอย่างอัฟกานิสถานนั้นก็ยังมีนักวิชาการที่เชื่อว่าแหล่งโบราณคดีแห่งหนึ่งนั้นก็อาจจะเคยเป็นที่ตั้งของเมืองอเล็กซานเดรียด้วยเช่นกัน และณริมฝั่งแม่น้ำออกซัสที่ไหลผ่านเอเชียกลางนั้นก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันว่าเมืองนี้มีอยู่จริงหรือไม่ แต่สิ่งหนึ่งที่นักประวัติศาสตร์ก็ต่างเห็นพ้องต้องกันก็คือ ไม่ว่าเมืองนี้จะมีชื่อว่าอะไรก็ตาม มันก็เคยเป็นศูนย์กลางสำคัญที่หล่อหลอมวัฒนธรรมกรีกให้อย่างลากลึกในดินแดนแถบนี้ เมืองแห่งนี้เองก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่เมืองแห่งการค้าขาย หรือมณฑลทหารเท่านั้น แต่เต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา โรงละคร โรงยิม และเสาแบบกรีกที่ตั้งตระหง่าน สิ่งเหล่านี้เองก็ล้วนแล้วแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งอารยธรรมอันรุ่งเรืองของกรีกที่แผ่ขยายมาไกลถึงดินแดนแถบนี้ โรงยิมที่นี่ก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่ออกกำลังกายเท่านั้น แต่ว่ามันยังเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อุทิศให้แก่เทพีเฮอร์มิสและวีรบุรุษเฮอร์คิวลิส เทพีและวีรบุรุษผู้เป็นที่เคารพสักการะของชาวกรีก อีกทั้งยังพบเศษซากกระดาษปาปิรัสที่มีถ้อยคำบันทึกปรัชญากรีกอันล้ำลึก คำสอนจาก Oracle of Delphi ที่จารึกไว้บนหลุมศพของนักการเมืองท้องถิ่น มันก็ได้สะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันอันลึกซึ้งระหว่างชาวเมืองนี้กับศาสนาและปรัชญากรีก ยากอส ฮาเลีย นักประวัติศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เขาก็ได้กล่าวว่าเมืองนี้ก็เคยเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรเฮเลนิสติกที่ยิ่งใหญ่ในยุคแรก อย่างเช่นจักรวรรดิซิลูซิดที่เรืองอำนาจในภูมิภาคนี้ จนกระทั่งดิโอโดทัสประกาศแยกตัวออกมาตั้งอาณาจักรของตนเอง และบรรดาเหล่านักประวัติศาสตร์นั้นก็พร้อมใจกันเรียกว่าอาณาจักรกรีกแบกเตรียเมื่อเรานั้นย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 2 ก่อนคริสตกาล อาณาจักรกรีกแบกเตรียนั้นก็แผ่ขยายออกไปไกล จากดินแดนกรีกอันคุ้นเคย สู่ดินแดนลึกลับที่เราเรียกกันในปัจจุบันว่าอัฟกานิสถานตอนใต้ ปากีสถาน และอินเดียตะวันออกเฉียงเหนือ และบนผืนแผ่นดินอันไพศาลนี้ มันก็ได้ก่อเกิดเป็นอาณาจักรใหม่ ที่นักประวัติศาสตร์ขนานนามกันว่าอาณาจักรกรีกอินโด ดินแดนแห่งนี้เองก็เป็นที่ตั้งของผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ ไม่ว่าจะเป็นชาวกรีกที่มาจากแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนอันไกลโพ้น ชาวอินเดียผู้ที่คุ้นเคยกับพื้นแผ่นดินแห่งนี้มาเนิ่นนาน ชาวเปอร์เซียผู้ที่มากด้วยวัฒนธรรม และกลุ่มชนอื่นๆจากเอเชียกลาง ไม่เพียงเท่านั้น แต่ดินแดนแห่งนี้เองยังเป็นจุดเริ่มต้นของการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม และศาสนาครั้งสำคัญ ชาวกรีกและชาวอินเดียนั้นก็ต่างเรียกขานชื่อของกันและกัน เรียนรู้ภาษาของกันและกัน และซึมซับวัฒนธรรมของกันและกันอย่างกลมกลืน การแลกเปลี่ยนทางศาสนาก็เป็นอีกหนึ่งในสิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน โดยเฉพาะการพบกันระหว่างศาสนาพุทธและกรีกผ่านนักปราชญ์ผู้มีนามว่าปิโร แห่งเอลิสในยุคที่อเล็กซานเดอร์มหาราชทรงกรีธาทัพไปทั่วทุกสารทิศนั้น ก็ได้มีครั้งหนึ่งที่กองทัพของอเล็กซานเดอร์นั้นไปโผล่ที่อินเดีย อย่างไรก็ตาม พระองค์ก็ไม่ได้เสด็จไปเพียงแค่ลำพัง แต่ท่านก็ทรงได้นำคณะเหล่านักปราชญ์ร่วมเดินทางไปด้วย เพราะแม้แต่ในยามศึกสงครามก็ตาม การแสวงหาสัจธรรมนั้นก็ยังคงดำเนินต่อไปในหมู่นักปราชญ์กรีกเหล่านี้ หนึ่งในนั้นก็มีปิโร นักคิดผู้มีสติปัญญาเฉียบแหลมร่วมขบวนเสด็จไปด้วย ณ ดินแดนอินเดียอันไกลโพ้น อเล็กซานเดอร์มหาราชและปิโรก็ได้มีโอกาสสนทนาแลกเปลี่ยนความรู้กับนักปราชญ์ซึ่งบางท่านก็อาจจะเป็นถึงนักปราชญ์พุทธผู้ทรงธรรมอันลึกซึ้ง ปิโรก็ได้ใช้เวลาหลายเดือนหรือหลายปีเลยในดินแดนอินเดียตะวันตกเฉียงเหนือแห่งนี้ เพื่อที่เขาจะได้สำรวจความคิดและปรัชญาของผู้คนในดินแดนแถบนี้ ในบันทึกของไดโอจีเนส ลาเออร์ติอุส นักเขียนชีวประวัติชาวกรีกก็ได้กล่าวถึงการพบกันระหว่างปิโลกับนักปราชญ์เปลือยเปล่าในอินเดีย นักปราชญ์ผู้เสียสละอาภรณ์และทรัพย์สมบัติภายนอกเพื่อมุ่งสู่การบรรลุธรรมภายใน การพบกันครั้งนี้ก็ได้จุดประกายความสนใจในปรัชญาอินเดียให้แก่ปีโลอย่างลึกซึ้งและนำไปสู่การศึกษาค้นคว้าอย่างแท้จริงในเวลาต่อมาถึงแม้ว่าในยุคนั้นจะยังคงเป็นปริศนาว่าเหล่านักปราชญ์เปลือยเปล่าเหล่านี้คือผู้ใดแต่ปัจจุบันเราก็อาจจะพอจำแนกได้ว่านักปราชญ์เหล่านี้คือนักบวชจากศาสนาเชนนิกายทิคัมพรแต่ทว่านักปราชญ์หลายคนในยุคนั้นก็เชื่อกันว่าพวกเขาน่าจะเป็นนักบวชชาวพุทธและไม่ว่าพวกเขาจะเป็นใครก็ตามปิโรนั้นก็ได้นำความคิดที่คล้ายคลึงกับหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนานี้กลับไปยังบ้านเกิดของเขาและตามคำบอกเล่าของไดโอจีเนสปิโรก็ได้ซึมซับปรัชญาอันล้ำลึกนี้ในรูปแบบของผู้ที่ไม่เชื่อในพระเจ้าและการปล่อยวางจากการตัดสินเขาไม่สนใจว่าสิ่งใดมีเกียรติหรือไม่มีความยุติธรรมหรือไม่และในภาพรวมแล้วเขาเชื่อว่าไม่มีสิ่งใดมีอยู่จริงถ้าให้พูดง่ายๆก็คือปิโรนั้นก็ได้ชักชวนให้พวกเรานั้นปลดปล่อยตนเองจากการตัดสินและความเป็นคู่ตรงกันข้ามที่คอยรบกวนการรับรู้ของเราทิโมนเขาก็เป็นศิษย์เอกของปิโรแล้วเขาก็ได้ขยายแนวคิดนี้ต่อไปโดยประกาศว่าทุกสิ่งนั้นเท่าเทียมกันโดยไม่อาจชั่งตวงวัดหรือตัดสินได้ด้วยเหตุนี้ทั้งความรู้สึกและความคิดของเรานั้นจึงไม่อาจจะบอกความจริงหรือความเท็จได้เรานั้นจึงไม่ควรยึดติดกับสิ่งเหล่านี้และควรปล่อยวางจากความเห็นชอบความดื้อรั้นและความไม่หวั่นไหวแต่ว่านักวิชาการบางท่านนั้นก็มองว่าแนวคิดของปิโรนั้นไม่ใช่แค่ความสงสัยทางปรัชญาทั่วไป แต่ว่ามีความคล้ายคลึงกันกับแนวคิดของพุทธศาสนาในยุคแรก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับนิกายมัธยมกะก่อตั้งโดยพระนาคราชุนะคำว่ามัธยมกะนั้นก็มาจากคำว่ามัชฌิมาปฏิปทา บางครั้งก็เรียกนิกายนี้ว่าสุญญตา เพราะคำสอนของนิกายนี้ก็เน้นไปที่ความว่างเปล่าของทุกสรรพสิ่ง ซึ่งหมายถึงสรรพสิ่งก็ล้วนแล้วแต่ปราศจากการมีอยู่จริง และฟังดูแล้วมันก็ดูคล้ายๆกับความเชื่อของปิโรที่ว่าไม่มีสิ่งใดที่มีอยู่จริง ทั้งนิกายมัธยมกะและปีโรนั้นก็ต่างใช้เครื่องมือตรรกะที่เรียกว่าจตุกโกฏหรือจตุกโกนะที่แปลว่าสี่มุมจตุกโกฏนั้นก็เป็นวิธีการคิดแบบหนึ่งของพระพุทธศาสนาในฝ่ายมหายาน คล้ายกับลัทธิของสัญชัยเวรบุตรในสมัยพุทธกาลปีโรเองก็ได้ใช้เครื่องมือนี้ในการตรวจสอบความจริงโดยเสนอว่าแทนที่จะมีเพียง2ทางเลือกคือความจริงเท็จแต่มันมีถึง4ทางเลือกได้แก่จริงไม่จริงทั้งจริงและไม่จริงหรือไม่ทั้งจริงและไม่จริงอย่างไรก็ตามวิธีการคิดแบบจตุกโกฏนั้นก็ต่างเป็นที่นิยมในปรัชญาอินเดียและการที่แนวคิดนี้มาปรากฏในปรัชญาของปีโลนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งในตำราของปีโลนั้นก็ได้กล่าวว่าเป้าหมายสูงสุดของการระงับการตัดสินนี้ก็คือการบรรลุ ROE ซึ่งเป็นภาวะแห่งความสงบซึ่งบางคนนั้นก็เปรียบเทียบแนวคิดนี้กับเรื่องของการตื่นรู้ในพุทธศาสนาโดยที่ไม่ยึดติดกับความเชื่อใดๆยอมรับความไม่แน่นอนและความขัดแย้งและอ้างว่าเรานั้นสามารถมีชีวิตที่ไม่ถูกรบกวนจากความผันผวนของโลกด้วยเหตุนี้เองปีโรจึงถูกเรียกว่าเป็นชาวพุทธแห่งกรีกอย่างไรก็ตามเราก็ควรเข้าใจว่าความเชื่อมโยงเนี่ยมันก็ยังไม่ได้รับการพิสูจน์อย่างชัดเจนเหล่านักวิจารณ์บางท่านก็ชี้ว่านิกายมัธยมกานั้นเกิดขึ้นหลังจากที่ปีโรเสียชีวิตไปแล้วหลายร้อยปีแต่หลายคนก็เชื่อว่ามีความเชื่อมโยงกับปรัชญาทางพุทธยุคแรกมากเกินกว่าที่จะเป็นแค่เรื่องบังเอิญในศตวรรษหลังหลังจากการพิชิตของอเล็กซานเดอร์มหาราชพุทธศาสนานั้นก็ได้แผ่ขยายไปยังดินแดนต่างๆด้วยความช่วยเหลือจากจักรพรรดิอโศกมหาราชแห่งราชวงศ์โมริยะผู้ที่ปกครองอนุทวีปอินเดียเกือบทั้งหมดในช่วงเวลา 268 ถึง 232 ปีก่อนคริสตศักราชเช่นเดียวกับบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์อื่นๆพระเจ้าอโศกมหาราชเองท่านก็ถูกห่อหุ้มไปด้วยตำนานมากมายและเป็นเวลานานที่เรารู้จักพระองค์เพียงในฐานะบุคคลในตำนานจนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2380 เมื่ออักษรรามีถูกถอดรหัสนักประวัติศาสตร์จึงสามารถเข้าถึงพระองค์ได้โดยตรงผ่านการแปลพระราชกฤษฎีกาของพระองค์หนึ่งในจารึกพระองค์ก็ได้ประกาศว่า เป็นที่ทราบกันดีว่าข้าพเจ้ามีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ ซึ่งมันก็ได้บ่งบอกว่าพระเจ้าอโศกมหาราชนั้นก็ไม่ได้เน้นเรื่องการพิชิตเท่านั้น แต่ท่านให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจ ในตอนแรกเองพระเจ้าอโศกมหาราชนั้นก็อาจจะมีประสบการณ์ในการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจครั้งใหญ่ด้วยตัวเอง และในหลายครั้งในพระราชกฤษฎีกาของพระองค์ พระองค์ก็ได้อ้างถึงการถูกเอาชนะด้วยความสำนึกผิดที่ออกคำสั่งให้สังหารผู้คนจำนวนมากในการพิชิตของพระองค์ ถ้าให้พูดง่ายๆก็คือพระองค์นั้นคงจะตกนรกอยู่ในใจของตัวเองนั่นแหละ แต่หลังจากที่พระองค์ทรงหันมานับถือพุทธศาสนาแล้ว พระองค์ก็ทรงสนับสนุนการเผยแผ่พุทธศาสนาอย่างเต็มที่ทั้งในและต่างประเทศ โดยตัวพระเจ้าอโศกมหาราชนั้นก็ได้ออกทุนจะตั้งสำนักในการส่งมิชชันนารีไปไกลถึงแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเลย สมณทูตเหล่านี้ก็เดินทางไปยังพื้นที่ของซีเรีย อียิปต์ มาซิโดเนียการส่งมิชชันนารีหรือสมณทูตเหล่านี้ของพระเจ้าอโศกนั้นก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้ไปสู่ดินแดนต่างๆทั่วโลก พระเจ้าอโศกมหาราชนั้นก็ทรงได้อ้างว่าแต่ละครั้งที่ท่านได้รับชัยชนะในศึกสงครามซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเบื่อหน่ายกับชัยชนะเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าธรรมะ และมันก็เป็นไปได้ถ้าหากพระเจ้าอโศกนั้นท่านสามารถเอาชนะใจตัวเองได้แล้วล่ะก็ ผู้อื่นท่านก็คงจะพิชิตได้ไม่ยากนักและถ้าหากคำกล่าวอ้างของพระเจ้าอโศกนั้นเป็นความจริงแล้วล่ะก็ แสดงว่ามิชชันนารีพระสงฆ์ชาวพุทธของเราเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสได้พบกับชาวอียิปต์และชาวกรีกในศตวรรษที่ 3 ก่อนคริสตศักราช และถึงแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานในการบวชของชาวอียิปต์นั้น แต่ทางพระเจ้าอโศกก็ยังได้กล่าวในพระราชกฤษฎีกาเดียวกันนี้ว่ามีชาวกรีกที่อยู่ใกล้เคียงจำนวนไม่น้อยเลยที่เปลี่ยนหันมานับถือพุทธศาสนาเช่นกัน พระราชกฤษฎีกาที่หลากหลายภาษาไม่ว่าจะเป็นอาราเมอิกหรือกรีกนั้นก็ต่างชี้เห็นถึงความตั้งใจของพระเจ้าอโศกมหาราชที่จะเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าสู่ชาวเฮเลนิกในเอเชีย การปรับปรุงคำสอนให้เข้ากับภาษาและวัฒนธรรมของผู้ฟังก็ได้ทำให้พุทธศาสนานั้นเริ่มหยั่งรากลึกลงไปในดินแดนใหม่ได้ จริงๆแล้วธรรมะของพุทธศาสนานั้นก็คือธรรมชาติ แนวคิดธรรมะซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของพุทธศาสนาถูกถ่ายทอดเป็นภาษากรีกในคำว่าอิสเบียซึ่งมีความหมายใกล้เคียงกับคำว่ากตัญญูและความเคารพต่อพระเจ้า การใช้คำนี้มันก็สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของนักแปลที่จะเชื่อมโยงหลักธรรมกับคุณค่าที่ชาวกรีกนั้นคุ้นเคย พระเจ้าอโศกมหาราชนั้นก็ทรงให้ความสำคัญกับธรรมะอย่างยิ่งจนถึงขั้นแต่งตั้งข้าราชการผู้ใหญ่ที่มีหน้าที่ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปในพื้นที่ต่างๆ ความพยายามของพระองค์นั้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างงดงามชาวกรีกและเปอร์เซียจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวที่หันหน้ามานับถือพุทธศาสนารวมถึงกษัตริย์เมนันเดอร์กษัตริย์กรีกผู้เลื่องชื่อ เรื่องราวของกษัตริย์เมนันเดอร์นั้นก็น่าสนใจยิ่งนัก และบางทีแล้วอาจจะมีกษัตริย์เมนันเดอร์นั้นถึง2พระองค์เลยทีเดียว พูดง่ายๆก็คือบางทีแล้วก็อาจจะมีกษัตริย์ชื่อนี้ถึง2พระองค์เลย แต่ไม่ว่าจะองค์ใดก็ตามก็ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลสำคัญในพระคัมภีร์มิลินทปัญหา ซึ่งบันทึกบทสนทนาเชิงปรัชญาระหว่างกษัตริย์เมนันเดอร์กับพระนาคเสนพระภิกษุผู้เฉลียวฉลาด กษัตริย์เมนันเดอร์นั้นทรงตั้งคำถามมากมายเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาด้วยความสงสัยใคร่รู้ แต่พระนาคเสนนั้นก็สามารถตอบคำถามได้ทุกข้อ และชัดเจนแจ่มแจ้งจนในที่สุดกษัตริย์เมนันเดอร์นั้นก็ทรงเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนา และถึงแม้ว่าเรื่องราวในพระสูตรนี้มันอาจจะเป็นตำนาน แต่หลักฐานอื่นๆนั้นมันก็ยังพอจะสอดคล้องกับเรื่องเล่านี้อยู่ พระอบศิลาพระเจ้าเมนันเดอร์นั้นก็เป็นหลักฐานสำคัญชิ้นหนึ่งที่บ่งบอกถึงความศรัทธาของกษัตริย์เมนันเดอร์ที่มีต่อพระพุทธศาสนา พระอบศิลานี้ถูกค้นพบในปากีสถานและสันนิษฐานว่าบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า มีร่องรอยการจารึกบนพระอบกล่าวถึงพระมหาราชามนารา หรือกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่เมนันเดอร์ แม้จารึกนี้จะไม่ได้ยืนยันว่ากษัตริย์เมนันเดอร์นั้นนับถือพุทธศาสนา แต่ก็แสดงให้เห็นว่าพระองค์ทรงให้การอุปถัมภ์แก่พุทธศาสนาเป็นอย่างมาก การสร้างพระธาตุและสถูปเพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านั้น ก็เป็นการแสดงออกถึงความศรัทธาและเป็นกุศลกรรมที่ยิ่งใหญ่ อย่างไรก็ตามเหล่านักวิชาการนั้นก็เชื่อว่ากษัตริย์เมนันเดอร์ที่ปรากฏในหลักฐานทางประวัติศาสตร์นั้นน่าจะเป็นกษัตริย์เมนันเดอร์องค์แรก ภูทัสเขาก็ได้เป็นนักประวัติศาสตร์ และเขาก็ได้บันทึกไว้ว่า ในตอนที่กษัตริย์เมนันเดอร์ทรงสวรรคตแล้ว พระอัฐิของพระองค์ก็ถูกแจกจ่ายไปยังเมืองต่างๆ และบรรจุไว้ในอนุสรณ์สถาน ซึ่งนักวิชาการก็เชื่อว่าน่าจะเป็นสถูปและถ้าหากเรื่องนี้เป็นความจริงแล้วล่ะก็ มันก็เป็นไปได้ว่ากษัตริย์เมนันเดอร์นั้นทรงเปลี่ยนมานับถือพุทธศาสนาอย่างแท้จริง และที่สำคัญก็คือท่านได้รับการยกย่องจากพุทธศาสนิกชนในฐานะของผู้บรรลุธรรม แต่ขั้นไหนนั้นในข้อมูลนี้ก็ไม่ได้มีบันทึกเอาไว้ และเมื่อมาถึงในรัชสมัยของกษัตริย์เมนันเดอร์ที่2พระพุทธศาสนานั้นก็ได้หยั่งรากลึกลงในดินแดนอินโดกรีกแล้ว พระองค์นั้นก็ทรงได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรม และในช่วงเวลาต่อมา เราก็จะเริ่มเห็นหลักฐานของการผสมผสานทางศาสนา เหรียญกษาปณ์ของกษัตริย์เมนันเดอร์ที่2ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงการผสมผสานระหว่างเทพเจ้ากรีกอย่างซุสและไนกี้กับธรรมจักรสัญลักษณ์สำคัญของพุทธศาสนา บางทีแล้วเทพเจ้าซุสของฝั่งกรีกนั้นก็อาจจะเป็นพระอินทร์ในฝั่งของพราหมณ์ก็เป็นไปได้นะ นักประวัติศาสตร์บางท่านก็เสนอว่าการที่ชาวกรีกอินโดส่วนใหญ่นับถือลัทธิเฮเลนิสและลัทธิอื่นๆอยู่แล้วนั้นก็ทำให้การยอมรับในพุทธศาสนานั้นเป็นเรื่องง่าย พวกเขาอาจจะบูชาพระพุทธเจ้าควบคู่ไปกับเทพเจ้าอื่นๆ และปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาในชีวิตประจำวัน จนในที่สุดแล้วก็มีเพียงธรรมชาติเท่านั้น ในขณะที่บางกลุ่มก็ยังคงเน้นที่การสวดภาวนา การบูชาต่อเทพเจ้า และการบูชาพระธาตุเป็นต้น อย่างไรก็ตาม พุทธศาสนาแบบกรีก หรือที่เรียกว่า Greco-Buddhism นั้นก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่ศาสนาเท่านั้น แต่ยังเป็นเหมือนกระแสทางศิลปะที่น่าสนใจอีกด้วย หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมถึงเรียกว่ากรีก ทั้งที่เป็นพุทธศาสนา นั่นก็เพราะว่างานศิลปะทางพุทธศาสนาในสมัยก่อนนั้น ที่พบได้ในแถบปากีสถาน และอัฟกานิสถานในปัจจุบันนั้นก็มีลักษณะที่ได้รับอิทธิพลจากศิลปะกรีกอย่างชัดเจนเลย ไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นของพระพุทธเจ้า หรือพระโพธิสัตว์ที่มีลักษณะเหมือนจริงราวกับมีชีวิต มีการสวมจีวรที่พริ้วไหวเหมือนกับที่เห็นในงานศิลปะกรีก ในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ก็ได้มีนักวิชาการชาวฝรั่งเศสที่ชื่ออัลเฟรด ชาออกุส ฟูเซอร์ เขาก็ได้ตั้งชื่อให้กับศิลปะแบบนี้ว่าพุทธศาสนาแบบกรีก เขาเชื่อว่าความงดงามและความละเอียดของศิลปะเหล่านี้มันสามารถสร้างสรรค์โดยช่างฝีมือชาวกรีกเท่านั้น และเขาก็ไม่เชื่อว่ามันจะเป็นฝีมือของช่างท้องถิ่น แต่แน่นอนครับว่าความคิดนี้เองมันก็ยังคงมีนักวิชาการคนอื่นๆนั้นไม่เห็นด้วยออก้าคูบักก้านักประวัติศาสตร์ศิลปะก็ให้ความเห็นว่าแม้เราจะปฏิเสธไม่ได้ว่าอิทธิพลของศิลปะกรีกนั้นจะอยู่ในงานศิลปะเหล่านี้ แต่พวกเรานั้นก็ไม่สามารถที่จะบอกได้อย่างแน่ชัดว่าบทบาทของชาวกรีกนั้นมีมากน้อยเพียงใด บางคนก็บอกว่ารูปปั้นเหล่านี้มันสร้างขึ้นมาหลังจากที่อาณาจักรกรีกอินเดียล่มสลายไปแล้ว ดังนั้นมันอาจจะเป็นไปได้ว่าเกิดจากการค้าขายติดต่อกับจักรวรรดิโรมัน หรืออาจจะเป็นฝีมือของช่างชาวโรมันที่ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ในแถบนี้ก็เป็นไปได้ และไม่ว่าความจริงนั้นจะเป็นอย่างไรก็ตาม พุทธศิลป์ในยุคนั้นก็ได้หยิบยืมภาพลักษณ์จากศิลปะกรีกโรมันมาใช้อย่างแพร่หลาย เช่นรูปปั้นเฮอร์คิวลิสและเทพธิดาไทคี ซึ่งก็ได้ปรากฏในงานศิลปะของราชวงศ์กุศนะ เทพเจ้าเหล่านี้ก็ถูกนำมาใช้เป็นตัวแทนของเทพเจ้าท้องถิ่น หรือพระโพธิสัตว์เช่น พระวัชรปาณี ผู้พิทักษ์พระพุทธเจ้า มักถูกวาดให้มีลักษณะคล้ายกับเฮอร์คิวลิสวีรบุรุษผู้ทรงพลัง เทพธิดาในท้องถิ่นเช่นอาดูและฮิริตินั้นก็ถูกนำเสนอในรูปลักษณ์ของเทพธิดากรีกไทคี ผู้มีความอุดมสมบูรณ์และถือหางเสือเรือ สิ่งเหล่านี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงกระบวนการที่เรียกว่า Syncretism หรือการผสมผสานความเชื่อทางศาสนาต่างๆเข้าด้วยกัน แต่จริงๆแล้วการประสานนั้นก็อาจจะเป็นคำที่ง่ายเกินไป เพราะว่ามันไม่ได้เป็นแค่การรวมตัวของสองวัฒนธรรมที่แตกต่างกันเท่านั้น แต่ว่ามันเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและมีหลายมิติ นักวิชาการบางคนนั้นก็อธิบายว่า Syncretism นั้นคือกระบวนการของการแปล เมื่อผู้คนในวัฒนธรรมหนึ่งนั้นพยายามที่จะทำความเข้าใจอีกวัฒนธรรมอื่นผ่านมุมมองและภาษาของตนเอง เช่นนักแปลชาวกรีกที่แปลธรรมะของพระเจ้าอาโศกเป็นภาษากรีกก็คือการแปลความคิดทางพุทธศาสนาให้เข้ากับบริบทของวัฒนธรรมกรีก ผู้แกะสลักจารึกนั้นก็เลือกที่จะไม่แปลมนต์ทั้งหมดเป็นภาษาเกโรแบคเรียน แต่ยังคงใช้ตัวอักษรเดิมเพื่อให้สามารถอ่านออกเสียงมนต์ได้อย่างถูกต้อง และนี่มันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าการออกเสียงและความชัดเจนนั้นมันมีความสำคัญมากกว่าความหมาย มันเลยทำให้หลายๆคนนั้นยังคงหลงทางกันอยู่ พุทธศาสนาแบบกรีกนั้นจึงเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจของการแลกเปลี่ยนและการปรับตัวทางวัฒนธรรม เมื่อวัฒนธรรมที่แตกต่างกันมาบรรจบกัน มันก็ไม่ได้เป็นแค่การรวมตัวของสองสิ่งเท่านั้น แต่เป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและสร้างสรรค์ ซึ่งนำไปสู่การเกิดขึ้นของสิ่งใหม่ๆที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากผมนั้นกล่าวหรือว่าอ่านชื่อของพระสูตรผิดไปแล้วล่ะก็ เพราะว่าผมอ่านภาษาไทยไม่แข็ง และที่สำคัญก็คือแหล่งข้อมูลครูแต่ละคนของผมนั้นก็ต่างสำเนียงแตกต่างกันเหลือเกินครับ แต่ความหมายที่แท้จริงของพวกเขานั้นน่ะก็ไม่เคยที่จะหลุดพ้นจากพระธรรมคำสอนจริงๆเลย และผมก็ต้องขออภัยให้กับคนที่ยังยึดติดกับการใช้ภาษาแบบถูกต้อง เพราะสำหรับเด็กที่ไม่ได้เติบโตมาจากการใช้ภาษากลางตลอดเวลานั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับในการฝึกใช้ภาษาไทย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และเหนือสิ่งอื่นใดผมก็ต้องพยายามที่จะปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่านี้อีก ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดทั้งคลิปนี้เลย คิดสิ่งใดที่ไม่เบียดเบียนคนอื่นแล้วล่ะก็ขอให้ทุกท่านนั้นสมปรารถนา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ